ค่ะ นี่ก็คือเก้าอี้ให้นมนะคะ หรือว่า เก้าอี้นั่งเล่นโยกในบ้านสำหรับคนทุกวัยเลยนะคะ ของ ทุกๆบ้านที่กำลังมองหา ตัวช่วยนะคะ ให้เรามีที่พิงหลังนะคะ แล้วก็นั่งสบาย โดยเฉพาะคุณแม่นะคะ ในวัย ที่คุณแม่กำลังมีตั้งครรภ์อยู่นะคะ แล้วก็ ปวดเมื่อยมากนะคะ แล้วต้องการที่ที่ต้องการแบบให้ตัวเองได้พักผ่อนนะคะ ตัว2ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มาก เพราะว่าสรีระของเขาเนี่ยจะทำให้ขาเราเนี่ยวางและพอดีนะคะ2นะคะ เขาจะมีตัว พนักพิงหลังนะคะ ที่ค่อนข้างพอดีกับหลังเรานะคะ แล้วก็ทำให้เราสามารถหลับได้นะคะ3นะคะ ถ้าสมมุติ เราเนี่ยเมื่อยขาใช่ไหมคะ เขาก็จะมีพูฟนะคะ ก็คือสตูตัวนี้มาวาง แล้วก็ วางขาพักนี้ได้ แล้วก็โยกไปได้ ซึ่งการที่เราโยกไปโยกมาได้เนี่ย มันก็ทำให้เราผ่อนคลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่นะคะ หรือคุณแม่ตั้งครรภ์ หรือในวัยชรานะคะ หรือผู้สูงอายุที่บ้าน ก็จะสามารถนั่งเก้าอี้ตัวนี้ ได้หมดเลยนะคะ สามารถที่จะนั่งอ่านหนังสือ หรือว่านั่ง ดูมือถือนะคะ หรือว่า ดูโทรทัศน์นะคะ แล้วทำกิจกรรมอื่นๆได้หมด แม่ที่ปั๊มนมก็ถูกออกแบบมาให้แขนนะคะ วางพอดีใช่ไหมคะ และมีหมอนนะคะ วางให้นมลูกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ เดี๋ยวจะลองวางให้นมดูนะคะ สมมติว่าลองนั่งอย่างนี้นะคะ เปลี่ยนตัวบ้าง วางให้นมลูกอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาลูกมาวางอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะให้นอนอย่างเงี้ยค่ะ เข้าเต้า แล้วก็ให้นมไปด้วย แล้วก็หลับไปด้วยเนี่ยค่ะ สังเกตนะคะ อันนี้สูง 168 นะคะ ก็ คอก็จะพอดี ขาเนี่ยค่ะ ก็จะพอดีเท้าเลย ไม่ต้องยก ไม่ต้องอะไร ข้อดีของทั้งสองตัวนี้ ก็คือตอนที่เราโยกมาอยู่จะลุกนะคะ เราก็สามารถที่จะเอียงมา แล้วก็ลุกได้เลย ซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่ต้องย่อนะคะ ในการลุก เนื่องจากสรีระเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้พอดีกับการที่ เข่าเรางอแล้วนั่งพอดีนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวดีไซน์ที่ชื่อว่า Oscar Chair นะคะ ซึ่ง Oscar Chair เนี่ยก็จะมีความเพรียวนะคะ แล้วก็จะมีความลึกของเลเวลการวางแขนเนี่ยมากกว่านะคะ ตัวนี้เรียกว่า Noah นะคะ ก็จะมีความตื้นตรงนี้มากกว่า แต่เบาะจะสูงกว่า สังเกตนะคะ เบาะของตัวนี้จะสูงกว่า แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ชอบนอนพิงคอ พนักพิงให้ถึงคอเนี่ย จะแนะนำตัวนี้มากกว่า เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะแบบ อยู่ที่ประมาณนี้ ที่ประมาณนี้นะคะ หลับไปได้เลย คือนั่งคุยงาน หรือคุยโทรศัพท์ ใส่หูฟังไว้ หรือจะฟังเพลงนะคะ หรือจะดูทีวีที่บ้านนะคะ หรือว่าจะแบบ ใครที่ปวดหลังนะคะ ที่บ้านผู้สูงอายุไม่ว่าจะไซซิ่งเท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้แนะนำมากนะคะ เพราะมีที่ดันหลัง หมอนตัวนี้จะมี cushion นะคะ ช่วยให้ สบายหลังไปด้วยนะคะ เพราะหลายๆคนที่มาลอง test นั่งนะคะ ก็ถูกใจหมดเลย กับดีไซน์อังกฤษนะคะ แล้วก็ควบคุมการผลิตทุกอย่างนะคะ จากประเทศอังกฤษ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ประมาณ 90 กิโลกรัมนะคะ ส่วนตัวนี้ได้ประมาณ 100 กิโลกรัม แล้วก็ Noah ก็จะมาใหม่ตรงที่ว่าความที่เขาเป็นตัว armchair ที่ค่อนข้างใหญ่ บางคนตัวนี้ก็จะมี special ตรงที่ว่า ถอดตัวขาโยกได้นะคะ กลายเป็น armchair ที่นั่งเฉยๆได้ ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ หรือแวะมาชมที่โชว์รูม Mellowforkid ได้นะคะ ที่ลาดพร้าว 106 ค่ะ